ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกเทื่อนึงก็แล้วกันพี่น้องจ้าวันนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วงใหญ่วงหนึ่งของเขาก็มาทำการแสดงอยู่นี่แหละครับ พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ขึ้นนาแล้ว ครับ มาดูครับศิลปินของเราวันนี้ใครมาบ้างแล้วหอดหลังห่านแล้วพี่น้องจ๋า เขามาถึงหลังเวทีแล้วนะครับ วันนี้ ก็คือหลายศอกหลายสร้อยแต่เนาะบัดนี้ใช่ล่ะ ดูซิวันนี้เราจะเจอใคร เป็นคนแรกเป็นท่านแรกนะฮะ นั่งเลี้ยงกันสลายอยู่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิด เฮาน่ะย่างหาโตตั้งแต่หนองคายฮอดอุดรวันพ่ออยู่นี่นี่ ว่าสิพ่อมาพ่ออยู่นี่ติ ฮะ ปาดถ้าติ๊กสะเดิดคือไปมีดไปมีแท้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับ
ปาด นี่บ่บักลักส่งในเขาอะ จะสั่งแท้ ฮะ มึงอื่นแนวลักมันนั่นติ
ต้อง
มึงอื่นแนวลักมันนั่นไปหาลักส่งในเขา
มีคนพาลักเด้
ฮะ
มีคนพาลัก
ผู้ใดพาลัก
หัวตะโปหมู่ตัว
หัวตะโพ เออ ลักแล้วบัดนี้ผู้ใดถึกด่าบัดนี้
ไปแล้ว เมียข่อยก็ด่าข่อย
ฮะ
เมียข่อยก็ด่าข่อย
เมียกะด่า เมียกะด่าหมากะเห่า
แม่น
พ่อเฒ่ากะให้
พ่อเฒ่าบ่ให้ธรรมดาพ่อเฒ่าไรนี้
พ่อเฒ่าไล่หนีพร้อม พ่อติ๊กเสดิร์ดนะครับ มาอยู่วงหนึ่งนะครับ
สรุปโสดสรุปโสด
ติ๊กเสดิร์ด ล่ำซ้ำตัว
โอ้ย คือเก่าล่ะอาจารย์
กินข้าวแล้วบ่
เรียบร้อยเลยครับ
ไม่ยังล่ะนี่ แม่งวะนี่ เราบ่ได้รับแน่นอนแต่กลางเว้นน่ะ ไอ้เงา ครับเจอแล้วครับติ๊กเสดิร์ด
อาจารย์เจ้าเอารถมาเองบ่
ฮะ แม่น
มากับพญาไพเองบ่
มาผู้เดียวนั่นแหล้ว
เอาพญาไพบ่มานำ
พญาไพบ่มาดอก
เจ้ากินข้าวไปบัด
ยังบ่กินอยู่ ครับศิลปินตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าแต่งตัวกันฮะ
เจ้าขึ้นหันบ่มื้อนี่
บ่ทันได้กินอยู่
ขึ้นหันบ่
ขึ้นไปยัง
ขึ้นในวงหนึงนี่ล่ะ
ขึ้นไปยัง
พอพญาเนาะ
บ่ มีชุด
ฮะ
บ่มีชุด
เย่
บ่ได้เอาชุดมา
เอาลำ กะลำพระไพมณีครึ่งหนึงเจ้าน่ะมาครึ่งหนึงเลย
<laughs> เอ้ คันสั่งก็บอกเขาล่ำเครื่องเดียวมื้ออื่นจงไว้แต่ให้ลำเพิ่นโชว์ล่ำเครื่องหนึง
พอดีละ วันที่20
เออ20อยู่ไส
เต็นมังกร
ฮะ
เต็นมังกร
เต้นมังกร
โอ้ย
ตีมวย เจ้าบ่สิไปตี ตีกับผู้ใด
ตีกับเสียตัง
เขาท่าหรือว่าท่าเขา พอติ๊กเสด็จสิไปตีมวยว่าซั่น
เขาเจ้าจับ
พี่น้อง
เขาเจ้าจับใส่กันไหม
บ่ อยู่นี่นั่งกับไผแน่นี่พ่อหลอดนั่งไส
แต่ว่า พ่อใหญ่หลอดพุ่น แล้วคนชั้นสูงตัว
แล้วคนสันสูง
อยู่รถ
นั่งถึงหลังคาเลยบ่
พ่อใหญ่ยุทธ
โอ้นั่งรถพยุทธ
โอ้เจ็บตา
ใส่ล่ะซุมนั่นเขานั่งไสกันเนาะ
ผู้ใด
อั่งเปานั่งเต้นบ่ เอาแต่งตัวแต่งตัวเดี๋ยว ไปเบิ่งพี่น้องเฮา
ให้เป็นกิจกรรม ให้เป็นงานประจำปีตลอดไป
บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องจ๋า บรรยากาศหลังเวที ใครเอ่ยสวัสดีครับโอ้ยว่ามันนอนหลับแต่เนาะน้องสาวข่อยน้องชายข่อย สวัสดีครับเป็นหยังก็ยัง
ว่าสิให้เอาชุดทองมาให้อยู่แหม
เดี๋ยวสิบอกเขาเอามาให้ไอ้บ่ได้เอาติดรถมามันอยู่ในลัง ว่าสิเอามาให้อยู่
สิมาอันนี้เป็นแขนสั้น
ใส่ อันนี้เตรียมไว้แล้วล่ะสิไม่ให้แขนสั่นบ่ มันสิคือบ่แขนสั่น
เออ
เดี๋ยวสิซ่อมไอ้พวกเพชรพวกหยังที่มันหลุดให้ซะก่อนจังสิเอามาให้ ที่จริงตั้งใจว่าสิเอามาล่ะบัดนี้มันเพิ่นอยู่ในห้อง กินข้าวแล้วบ่
อยู่บ้านแพงเด้
ฮะ
อยู่บ้านแพงบ่
แม่นอยู่บ้านแพง
วันที่20ก็จะเข้าบ้านแพง
ที่20บ่
วันที่20เมื่อวันที่20หยุด
อ๋อสวัสดีครับนนท์ชานนท์ เตรียมเปิดวงแล้ว เตรียมขึ้นเพลงเปิดวงแล้ว
บ่ได้กดดันหมู่เลยครับสวัสดีพี่เปาครับ
ฮะ
บ่ได้กดดันหมู่ครับแต่ซุมื้อ
<laughs> บ่ได้กดดันหมู่แต่ว่าขึ้นก่อนหมู่ซุมื้อ
แต่ว่าเตาซุมื้อ
กินข้าวไป
ยังบ่ได้กินอยู่ เข้ามาฮอดแต่เว้นๆแล้วล่ะ มัน
เล่นก็เล่นอยู่นี่ตัวนอนท่าอยู่นี่
แม่นมันก็สินอนท่าอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ มื้ออื่นสิมีคนบ่คนขึ้นมาหลายแท้
มีคือเก่าหั่นล่ะ
ฮะ ลำเพลินโชว์สิมีคนบ่เนาะมาสาวน้อยหลายปานนี้ ฮะ น้อง อังเปานะครับมาฮอดแล้วตอนนี้คณะกรรมการกำลังเปิดงานอยู่พี่น้อง คณะกรรมการกำลังเปิดงานแล้วก็เสร็จจากเปิดงานก็จะเป็นทีมงานของเราขึ้นโชว์วงเลยนะครับ บ่ได้กดดันหมู่แต่ว่าเขามา
อันนี้ ไลฟ์สดบ่ครับผม
ฮะ
ไลฟ์สด
คลิป
โอ้คลิปโอ้ครับ
ถ่ายคลิป <laughs> สวัสดี
แต่ว่าคิดถึงกันพี่น้องครับบ่ได้เห็นกันจักเที่ยกับมานานครับเพราะว่า
ครับ ปีกว่าแล้วเนาะไม่ได้เห็นกัน
ต่างคนต่างออกงานเนาะครับเนาะ
มันก็สิได้เห็นดูอยู่แล้วบัดนี้เพราะว่าลำเพลินโชว์ถึงยกเลิกงานหลายโพด <laughs> ถึงยกเลิกงานยามใดก็สิไปหากันยามนั้นล่ะ เดือนนี้6งานเลยถึงยกเลิกน่ะ6งานเด้
สาเหตุคือหยังครับ
สาเหตุก็เจ้าภาพเขาจองไว้แล้วเขาบ่เอานั่นแหละ แต่มันจองกันแนวใดจองปากเปล่าหรือจังไดบ่รู้คือกัน
เนาะแปลกครับ
ตั้งแต่วันที่7มาแล้ววันที่7 14 7 14แล้วก็21 21 22เดือนนี้น่ะ21
เดือนนี้บ่ครับ สถานที่อาจจะบ่พร้อมครับผมว่าอาจจะจองไว้แต่ว่าก็จ้างตลอดแล้วก็คือเป็นปกติมันต้องมีที่ลงแล้วค่อยจ้างหมอลำ
ก็บ่รู้คือกัน เขตแถวอุบลน่ะหลาย ยกเลิก แล้วถ้าเหมือนโรงงานล่ะเดือนนี้ ที่จริงมันมีอยู่23ก็แสดงว่าเหลืออยู่17เผลอๆสิมีอีกอยู่ปลายเดือน <laughs>
ว่าจะพอแล้วพอแล้วบ่ต้องยกเลิกเด้อ
บ่แน่คือกันนะ
มื้อนี้ทีมงานลำเพลินโชว์เราก็จะให้กำลังใจด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
ก็ทีมงานลำเพลินโชว์ก็มาหลายอยู่แต่ว่าพวกแดนเซอร์ยังบ่มามื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าพวกแดนเซอร์ยังสิมา
มีแต่ทีมงานหมอลำ
ถ้าแม่นแดนเซอร์มานี่โอ้ยวุ่นวายขนาดเลยนะมื้อนี้ม่วนกุ๊บเลยล่ะ เอาเดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝากพี่น้องเฮานะครับหลังเวทีศิลปินนนท์ชานนท์นะครับ เจ้าของแซม40กว่าสมัย50กว่าสมัย ฮะ โอ้โหสวัสดีครับเสี่ยนนท์สวัสดีครับเจบีสวัสดีครับฮะ
สวัสดีครับไอ้มาฮอดโดนแล้วติ ไอ้มาฮอดโดนแล้ว
มาฮอดสบายเหรอ
โอ้
มาเล่น
ไปนอนอยู่ไหนอยู่วัด
อนอัวอยู่นี่สบายครับนอนอยู่วัดพุ่นละ หมอลำกับวัดน่ะถือกัน
จะก่อนบ่ละมื้อนี่
ฮะ
จะก่อนบ่มื้อนี่
บ่มีชุด บ่ชุดมันอยู่เทิงลังคอตุ่มเบิดแหม
โอ้ อ๋อ
บ่ได้เอาชุดมาเดี๋ยว งานหน้าก่อนคันมันได้มาก็สิเตรียมตัวมา
ครับ
ครับ
ลูกเต้าเขาอยู่ทางไหนเบิด
ฮะอยู่พุ่นล่ะอยู่โดมยังบ่มา
โอ้โอ้เพิ่นเดินเพิ่นมามื้ออื่น
มาศิลปินบางส่วนที่เพิ่นมามื้อนี้บ่แม่นมาเบิดดอก
ครับ
แต่ว่าคนหลายคักหลายแนวหน้าเวทีมื้ออื่นสิมี
มีคือเก่านั่นแหละ
เหลือให้ลำเพลินโชว์บ่
<laughs> พี่น้อง เบิ่งทั้งสองวงคือเก่านั่นล่ะ
พี่น้องสปป.ลาวก็มาหลาย
ไอ้กินข้าวแล้วบ่
ยังอยู่ครับยังบ่ได้กิน แล้วมาเก็บบรรยากาศเบิ่งกันพี่น้องเฮา
ได้ครับมอดกันกูละ
มื้อนี้พื้นที่มันกว้างเนาะกระจัดกระจายกันอยู่นะครับ เจอแล้วครับเสี่ยนนท์เจบีนะครับมา พระเอกแซมนะครับ สวัสดีครับพระเอกแซมมาฮอดแล้ว สวัสดีครับยังหอกระตื่นถึงหัวหยองหยอง <laughs> ตื่นสวยตื่นคำกระมูแท้ ว่าได้ขึ้นเปิดวงน้ำเขาบ่ ครับ เนี่ยนางเอกเขากำลังม้วนผมอยู่พี่น้อง ที่ม้วนนี่ยังเทียรุ่นบ่ต้องม้วน
ข่อยคือบ่ซิดเข้ามานางเอกแต่เนาะข่อย
นะ นางเอกคือเก่าหั่นล่ะมื้อรุ่นบ่ต้องม้วนพ่อสิบอก
บอกนางเอกมากข่อยจะเดินรวด
ว่าต้องม้วนกินมาม่าหลายๆมื้อรุ่นน่ะหัวหยองเอง <laughs> โอ้ยหานี่ก็ได้ เอา <laughs> อันนี้หัวม่วนพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีนะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกๆน้องๆวงหนึ่ง เอาฝากพี่น้องเฮากันซ้ำนี้กันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอา แล่นผู้บวกไม่สิบัดนี้